สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารที่ เจ็ด เดือนกันยายนนะคะ โดยงานวันนี้นะคะ เมื่อเด็กดูคลิปวิดีโอต้นไม้ที่รักเสร็จแล้วนะคะ กิจกรรมวันนี้ครูปานก็จะพาเด็กๆนะคะ มาปลูกต้นไม้ ปลูกพืชกันนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะไปปลูกกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับ เดี๋ยวเรามาทำงานเรียงลำดับภาพนะคะ ลำดับเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ไหนมาก่อน เหตุการณ์ไหนมาทีหลังนะคะ โดยเราจะเรียงลำดับโดยให้หนูเขียนตัวเลข หนึ่งถึงห้า ลงไปนะคะ เหตุการณ์ไหนมาลำดับที่หนึ่งก็ให้เขียนเลขหนึ่ง เหตุการณ์ไหนมาลำดับที่สองก็เขียนเลขสองนะคะ อ่ะ เรามาดูภาพแต่ละเหตุการณ์ดีกว่า ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ อ่ะ เป็นภาพปลูกต้นไม้ใช่ไหม อ่ะ เป็นเหตุการณ์การปลูกต้นไม้เนี่ย แต่ว่าครูปานก็จะให้หนูเรียงลำดับขั้นตอนการปลูกนะคะ อ่ะ ขั้นตอนไหนเป็นลำดับที่หนึ่งคะ ต้องขั้นตอนที่หนึ่งก็ต้องเตรียมดิน อ่ะ เขาเตรียมดิน เขาทำยังไงคะ อันไหนคะ ขั้นตอนที่ไหนเอ่ย อ่ะ อ่า ตอนไหนที่หนึ่งก็เขียนเลขหนึ่งลงไป เลขสองลงไปลงในช่องว่างตรงนี้เลยนะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆ จากนั้นให้ผู้ปกครองถ่ายงานส่งมาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการปลูกดีกว่า เดี๋ยวครูปานนะคะ ก็จะให้เด็กๆเตรียมดินเนาะ เตรียมดิน จากนั้นเตรียมแก้ว แก้วพลาสติกนะคะ แก้วชาไข่มุกแก้วอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าบ้านใครมีกระถางนะคะ เด็กก็เตรียมกระถางมาเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้หนูเลือกปลูกพืชผักสวนครัวหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เลือกปลูกเลยนะคะ โดยกระถางที่หนึ่งนะคะ เมื่อเด็กปลูกเมล็ดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หนูนำกระถางที่หนึ่งหรือว่าแก้วที่หนึ่งเนี่ย วางไว้ที่มีแสงแดดนะคะ วางไว้ที่มีแสงแดด อ่ะ ดูนะ ดูงานหน้านี้นะคะ อ่า สิ่งที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตเนาะ แก้วที่หนึ่งวางไว้ที่มีแสงแดด แล้วก็รดน้ำทุกวันทุกวันนะคะ แก้วที่สอง เราจะ ใส่ไว้ในกล่อง กล่องอะไรก็ได้นะคะเด็กหาที่บ้านเลยใส่ไว้ในกล่องแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันเนาะ กระถางที่หนึ่งแก้วที่หนึ่งปลูกเสร็จแล้ว รดน้ำต้นไม้ทุกวันนะคะวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง แต่แก้วที่สองไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะปล่อยให้อยู่ในกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อันที่หนึ่งหรือว่าอันที่สองจะออกเร็วกว่ากันนะคะ กิจกรรมนี้นะคะเด็กทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับครอบครัวได้เลยนะคะเด็กจะได้มีเวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็จะได้รู้วิธีขั้นตอนการปลูกนะคะ เมื่อเด็กปลูกเสร็จแล้วนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอขณะเด็กๆนะคะกำลังทำงานเด็กๆปลูกนะคะส่งมาทางกลุ่มไลน์ด้วยนะคะครูปานจะได้ดู เด็กๆทำงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ